สวัสดีค่ะ ต่ายจาก SABUYWEDDING ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Hyatt Regency Bangkok Sukhumvit ค่ะ โรงแรม ห้า ดาวแห่งใหม่ใจกลางสุขุมวิทนะ มีทางเชื่อมจาก บี ที เอส นานาด้วยค่ะ ก็จริงๆแล้วที่นี่นะคะเขามีคอนเซปต์คือ refresh แล้วก็ re-energize ค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาก็จะรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวานะคะ จริงๆ สิ่งที่เราชอบของที่นี่ค่ะ ก็คือการตกแต่งที่สวยเก๋ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่าเขามีการตกแต่งเป็นโทนสีดำนิดๆผสมกับทอง copper นะคะ บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นบริเวณ pre function นะคะ หรือจริงๆ เป็น foyer ที่ใช้รับแขกสำหรับคู่บ่าวสาวที่มาจัดงานแต่งงานค่ะ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ก็จะมีลักษณะตรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตรงนี้เขามี pre function อื่นๆ ด้วยนะคะ ก็คือมี open bar ค่ะ เป็นส่วนที่จะสามารถทำเป็นบาร์น้ำต้อนรับแขกได้ แล้วก็แขกที่มาถึงก่อนเวลาเนี้ยก็สามารถมีที่นั่งนะคะ แล้วก็ยังนั่ง hang out กับเพื่อนได้ ระหว่างรอถ่ายรูปหรือว่าก่อนเข้างานค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Regency Ballroom ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะ มีขนาดค่อนข้างกว้างค่ะ เป็นห้องที่รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มี ceiling สูง หก เมตร แล้วก็ไม่มีเสาด้วย ผนังฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นกระจกทางด้านนะคะ ยิ่งทำให้ห้องเนี้ยดูโปร่งแล้วก็โล่งค่ะ ห้องนี้ก็มีการตกแต่งนะคะ ในโทนสีที่แอบมีความ glam glam นิดนึง ก็คือมีสีทอง copper แทรกจริงๆแล้วเขาก็เป็นที่ห้องที่สวยในตัวอยู่แล้วค่ะ ในส่วนของ Facility ที่มีให้นะคะ ห้องนี้มีความพิเศษคือมีจอขนาด สามร้อย นิ้วค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเรียกว่าเป็นน้องๆโรงหนังเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สาย after party อยากจะเอาไฟมาตกแต่งเพิ่มเติมจริงๆเขาก็มี support ให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของพื้นที่ในการแขวนไฟหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ นอกจากเซลล์ที่คอยดูแลคู่บ่าวสาวอยู่แล้วนะคะ ที่นี่ยังมี Event Concierge ค่ะ ที่คอยประกบดูแลบ่าวสาวเรียกว่าเหมือนเป็น butler ที่คอยดูแลในวันงานเลยค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวค่ะ ที่ชอบห้องสวยเก๋ไม่เหมือนใครมีความ glam นิดๆมีความ modern นะคะ ก็อย่าลืมโรงแรม Hyatt Regency Bangkok Sukhumvit ค่ะ